สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาเช็คพลังงาน Energy นะคะ ไม่ว่าคุณจะชมคลิปนี้ช่วงไหนเวลาไหนก็แล้วแต่นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ใครจะเข้ามาสารภาพรักกับคุณนะคะ ใครจะเข้ามาสารภาพรักกับคุณ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะเพื่อนๆนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาละค่ะ ใครจะเข้ามาสารภาพรักกับคุณ ใครจะเป็นว่าที่แฟนคุณนะคะ ในอนาคตนะ พลังงานของชาวธาตุไฟขึ้นมาแล้วนะคะ ชาวธาตุไฟอาจจะไปคบกับชาวธาตุดินหรือเปล่านะ Queen of Pentacles นะคะ คนคนนี้เขามีความมั่นคงหนักแน่นนะคะ ถึงแม้ energy เขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินหรือ ไปสนใจชีวิตส่วนตัวของตัวเองนะคะ เขายังถือความรู้สึกและก็เป็นคนที่มั่นคง จริงจัง รักเดียวใจเดียว และก็เป็นคนที่นะคะ เขาเรียกว่ามีศักยภาพในการทำงานหาเงิน เป็นความรักความรู้สึกที่มั่นคงต่อคุณมากๆเลย ชาวธาตุไฟคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินพฤษภกันหรือมังกรก็ได้นะคะ ชาวธาตุอะไรก็ได้ทั้งหมดทั้งสิ้น นะคะ ชาวธาตุไฟเขากำลังคิดนะคะถึงนะหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะทำกับคุณ คนคนนี้อาจจะเตรียมซื้อของฝันมาเซอร์ไพรส์คุณก็ได้นะคะ เขากำลัง นะคิดจินตนาการถึงบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มีคุณหรืออาจจะซื้ออะไรมาเป็นของฝันให้คุณก็ได้นะ สิ่งนั้นสิ่งนี้หรือว่าเอ๊ะคุณจะต้องการสิ่งนี้สิ่งนั้นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในสิ่งที่เขาคิดนะ คนคนนี้เขานะคะ เป็นคนที่เก่งมากๆเลย มีโปรเจกต์นะคะในหัว มีงานที่ต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบนะคะ เขาไม่ชอบสิ่งที่เพ้อฝันนะคะ เขาชอบสิ่งที่จับต้องได้ แต่คุณนะคะ เป็นสิ่งที่เขาสนใจและชอบ ว้าวนะคะ เขาบอกว่าคนคนนี้นะคะ คนที่จะมาสารภาพรักกับคุณเนี่ยนะคะ ในเร็วๆนี้เนี่ยนะคะ ของชาวธาตุไฟเนี่ย เป็นคนที่ดูดีและโดดเด่นมีพลังงาน The Sun นะคะ พลังงาน The Sun เนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์นะคะ เพื่อนๆมันมี energy ตรงนี้ เพราะดาวอาทิตย์ที่โดดเด่นคือชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ แล้วก็พลังงานนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานนะคะ เขาอาจจะเป็นดารา เป็นนักร้อง มีชื่อเสียงในวงงานในวงสังคม เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ เป็นยูทูบเบอร์ มีคนที่ติดตามเขานะ เขามีความมั่นคงทางการเงิน มีความมั่นคงทางการงาน มีชื่อเสียงเงินทองมากมายนะคะ เขาบอกว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เมื่อเขาได้เจอคุณนะ คุณเป็นความอบอุ่นนะคะ เขาไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะได้เจอคนแบบคุณนะคะ ชาวธาตุไฟนะ พลังงาน The Sun นะ แปลว่าตัวเขาเองก็จะต้องเป็นคนที่นะ มีเสน่ห์เหมือนกันนะ เขาบอกว่าตัวเขานะคะ เมื่อเจอคุณเนี่ยนะคะ เขาอะรู้สึกว่า มีความสุขนะคะ มีความสุข มีความสดชื่น มีการเฉลิมฉลอง แปลว่า energy นี้นะคะ ชาวธาตุไฟคุณและเขาน่าจะได้ออกเดทนะคะ น่าจะได้ออกเดท น่าจะได้สารภาพรัก หรือมีความที่สุขสมหวังสดชื่นรอคุณอยู่แน่นอน คนคนนี้จะได้สารภาพรักกับคุณแน่นอนนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นราศีอะไรก็ได้ลัคนาอะไรก็ได้ น่าจะเป็นคนของคุณที่คบหาดูใจที่ดูกันอยู่นะคะ มีสิทธิ์ที่จะได้นัดเจอนะคะ ไปออกเดทนะคะ ไปดื่ม ไป drink ไปอยู่ในสถานที่โรแมนติก ไปอยู่ในสถานที่ที่เป็นชายทะเล ไปอยู่ในสถานที่ที่แบบว่าเป็นธรรมชาตินะคะ มีความสุขนะ คนคนนี้มีความรักให้คุณอย่างมั่นคงเลยนะคะ ชาวธาตุไฟนะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ เขาบอกว่านะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะ เป็นคนนิ่งๆนะคะ แล้วก็ชอบทำงานชอบความมั่นคงนะคะ ตอนนี้คุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ มีพลังงานว่านะคะ คุณและเขาเนี่ยจะไม่เคยห่างหายกันไปในชีวิตนะ ในชีวิตปัจจุบันของคุณเนี่ยจะไม่เคยหายกันไปนะ อาจจะเกี่ยวข้องผ่านงานหรือผ่านโซเชียลออนไลน์ก็ได้ อย่างไรคุณและเขานะคะ จะมีการปรึกษาหารือนะคะ ด้านงาน ด้านเงิน ด้านการดำเนินชีวิต <coughs> passion เป้าหมายในตัวตนของคุณและเขานะคะ มันเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงและเกี่ยวเนื่อง ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ ก็เลยคุณกับเขาก็เลยรู้สึกว่านะคะ มันมี passion มันหวั่นไหว มันมี energy ที่ทำให้เขาอะอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ หมอเชื่อว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละนะคะ ชาวธาตุไฟ คนที่นะคะ คนคนนี้แหละนะ จะมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เมื่อชาวธาตุไฟนะคะ มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ อยู่ในที่ของคุณหรือว่าหันหลังมาโฟกัสที่งานที่เงินของตัวของคุณเอง คนคนนี้เขาจะเริ่มต้นนะคะ action เพื่อติดต่อสื่อสารผ่านงาน หรือผ่านข้อความข่าวสารหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ ชาวธาตุไฟเพื่อขยับความรักความสัมพันธ์นะคะ หมอไม่รู้ว่าชาวธาตุไฟนะคะ คุณไปเกี่ยวข้องกับคนลักษณะที่หมอแจนพูดไปไหมนะคะ ติดต่อผ่านโซเชียลออนไลน์ ติดต่อผ่านงานแต่อยู่ไกลกันนะคะ คนคนนี้จะเริ่มต้นนะคะ เขาไม่ลังเลสับสนในความรู้สึกแล้วว่านะคะ คุณเป็นคนที่ใช่หรือเป็นคนที่ไม่ใช่นะ เขา อยากให้คุณนะคะ อยู่ในชีวิตเขานะคะ ไม่ได้อยากเกี่ยวข้องผ่านงาน ไม่ได้อยากเกี่ยวข้องเป็นแค่เพื่อน หรือไม่ได้อยากเป็นแค่คนร่วมงานหรือแค่คนรู้จักนะคะ เขาอยากจะมีความสุขนะคะ อยู่ใกล้ชิดกันกับคุณนะคะ คนคนนี้จะมาขอคุณเป็นแฟนแน่นอนนะคะ ให้คุณสังเกตหรือดูดีๆนะคะเพื่อนๆ คนคนนี้อยู่ที่ไหนนะคะ Two of Wands นะ พลังงานอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศ ต่างถิ่นแดนไกลนะ ข้ามแม่น้ำข้ามทะเลนะ มีสถานการณ์ของน้ำนะ ที่ ที่รอคอยที่เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ ระยะทางนะคะเป็นอุปสรรคกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่คนคนนี้จะไม่ย่อท้อนะคะเพื่อนๆคนคนนี้เขากำลังคิดหลายสิ่งหลายอย่างนะคือวาดแผนนะคะแผนไว้นะวาดแผนที่จับต้องได้นะคะที่เขาคิดไว้นะเกี่ยวกับชีวิตนะเกี่ยวกับตัวคุณและเขาบอกว่าสิ่งที่เขาคิดและจินตนาการ การรอคอยในอนาคตในระยะหนึ่งนะคะที่เขาอะจินตนาการไว้ว่าเขาจะต้องสร้างความร่ำรวยนะความอุดมสมบูรณ์นะความมั่งคั่งนะคะครอบครัวที่มีเงินใช้จ่ายนะพ่อแม่อยู่กันพร้อมหน้าสร้างครอบครัวนะคะมีลูกด้วยกันนะคะอะไรแบบนี้นะสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะคะชาวธาตุไฟนะไม่ใช่สิงห์ธนูนะคะเขาบอกว่าคนคนนี้นะคะเขายังมั่นคงต่อคุณนะคะและเขาจะกลับเข้ามานะแสดงออกความรักความรู้สึกเปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะจะไม่ได้ปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกเขาอยากจะกลับมาดูแลคุณอยากกลับมาชัดเจนนะคะอยากกลับมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่จริงจังและอยากได้ความรักจากคุณด้วยอยากสมหวัง คนคนนี้นะคะของชาวธาตุไฟนะเขาบอกว่าเขาอยากเจอหน้าคุณนะตอนนี้นะคะพลังงานน่าจะอยู่ไกลกันแหละเขาบอกว่า เมื่อเขาเจอหน้าคุณนะคะเขามั่นใจว่าคุณเป็นคู่ครองหรือเป็นเนื้อคู่ของเขานะมันมีพลังงานสองถ้วยออกมาคือคุณนะเขาก็มั่นใจว่าคุณรักเขาและเขาก็มั่นใจว่านะเขาก็รักคุณเหมือนกันนะเป็นพลังงานที่ให้และได้รับคนคนนี้จะกลับเข้ามานะคะหยิบยื่นนะหยิบยื่นความรู้สึกหยิบยื่นการดูแล take care เฉลิมฉลองกลับมามอบความสุขนะคะกลับมาทำงานในความสัมพันธ์นะคะที่รอเวลาที่จะเจอกันรอเวลาที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์เนี่ยนานมากๆแล้วนะมันเป็นเอจี้ที่เฝ้ารอคอยที่ให้ตัวตนของเขาเนี่ยนะประสบความสำเร็จทางการงานทางการเงินแล้วก็มีทรัพย์สินเงินทองที่มั่นคงและมั่งคั่งจนเขาแน่ใจว่าคุณเท่านั้นนะคะชาวธาตุไฟที่เขาจะเป็นคู่เป็นเนื้อคู่หรือคนที่เขาจะใช้ชีวิตแต่งงานไปด้วยกันคนคนนี้จะเข้ามาสารภาพรักแล้วก็ action นะคะมาจ่ายเงินให้คุณใช้จ่ายในชีวิตนะคะคุณผู้หญิงชาวธาตุไฟคุณเตรียมรอได้เลยคนคนนี้รักคุณแน่นอนนะคะ เขาบอกว่าในลักษณะที่แบบว่าตอนนี้คุณและเขาอยู่ไกลกัน <coughs> 8ถ้วยนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังรอคอยนะคะเขาอาจจะรอคอยที่จะเดินทางมาเจอคุณหรือตัวคุณชาวธาตุไฟเองนะคะที่รอคอยที่จะได้พบเจอกันเขาบอกว่าเขาอะ ไม่อยากที่จะให้มันช้าไปกว่านี้เขาใจร้อนอยากจะเจอคุณเร็วๆนะคะใจร้อนนะ สมมุติว่าชาวธาตุไฟผู้หญิงชาวธาตุไฟบางคนนะคะที่นะคะแยกอยู่กับ ห่างไกลสถานการณ์ที่ห่างไกลอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศหรือหันหลังให้คนคนนี้ไปอยู่ในสถานที่ของตัวของคุณเองเนี่ยคนคนนี้เขาอะไม่ยอมนะคะเพื่อนๆไม่ยอมปล่อยคุณไปแน่นอน Knight of Swords กับ Ace of Swords เนี่ยนะคะเขาคิดและตัดสินใจแล้วว่าเขาต้องบอกนะเขาจะชัดเจนกับคุณเขาจะมุ่งมั่นและเขาจะต่อสู้อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเพราะคุณเป็น The Sun สำหรับเขาแล้วนะคะ Ace of Swords นี่คือการคิดพินิจพิเคราะห์และก็สู้กับสถานการณ์ที่เขาคิดว่าเขาจะต้องชนะเขาไม่ยอมให้คุณห่างจากเขาหรือแยกอยู่กับเขาหรือสถานการณ์ที่เราต้องห่างไกลกันหรือเขาจะไม่ยอมให้คุณห่างหายไปจากชีวิตเขาโดยตลอดชีวิตเขาไม่ยอมสิ่งนั้นแน่นอนนะคะเขาจะนะทำบางสิ่งบางอย่างที่ชัดเจนนะตอนนี้หมอคิดว่าเขาแพลนว่าจะเดินทางมาหาคุณนะเพื่อนๆนะคะ เขาคิดว่าเขารอคอยเวลาที่จะเดินทางมาเจอคุณมาเจอหน้าคุณนะคะจะต้องมีเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาจะพูดบอกคุณคนคนนี้นะหมอบอกเลยนะว่าเขาอะนะเป็น energy ที่แบบคลั่งรักคุณมากๆเลยนะคะสามารถเป็นพลังงานธาตุดินได้สามารถเป็นพลังงานชาวราศีมังกรก็ได้นะคะเพื่อนๆนะ คนคนนี้เนี่ยนะคะเขาเคยกลัวนะกลัวการเริ่มต้นใหม่เขาอาจจะเคยมีปัญหาผิดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเขาอาจจะคิดว่าในจุดที่เขาทำงานอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะว่าเขาอะไม่สามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์ได้หรือเขาเคยเจ็บปวดเสียใจเรื่องผิดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเขาเสียใจเรื่องความรักความสัมพันธ์เขาก็เลยไม่คิดว่าเขาอะนะคะก่อนที่เขาจะมาเจอชาวธาตุไฟว่าเขาอะจะไม่มีความรักจะไม่เริ่มต้นความรักแล้วความรักมันทำให้เขา toxic ทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจแต่เมื่อเขามาเจอคุณนะคะคุณเป็นคนที่อบอุ่นนะคะชาวธาตุไฟ อบอุ่นอ่อนโยนนะคะพูดจาเพราะนะคะมีน้ำใจไมตรีแล้วเขารู้สึกว่าเวลาอยู่กับคุณเนี่ยคุณนะคะเป็น energy ที่นะเหมือนอ่อนโยนอะเหมือนทัชในจิตใจในจิตวิญญาณเขาได้นะคะเขาชอบความชาญฉลาดของคุณเขาชอบความน่ารักนะคะอ่อนโยนของคุณเขาชอบความเรียบร้อยของคุณนะถ้า มันเหมือนว่าคุณเข้าไปสัมผัสหรือเข้าไปเยียวยา healing จิตใจของคุณนะคะเพื่อนๆนะใครบางคนชาวธาตุไฟคุณอาจจะเป็นคนที่ healing หรือควบคุม control ในการใช้ชีวิตหรือการดำเนินชีวิตได้ด้วยตนคุณเองเขาก็เลยปลื้มอะนะเขาก็เลยปลื้มคุณในลักษณะที่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะคะรู้สึกอ่อนแอในสภาวะที่เคยผิดหวังเสียใจไม่เชื่อกับสังคมรอบด้านผู้คน toxic หักหลังเขาเนี่ยพอเขาเจอคุณเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกเหมือนเข้มแข็งและแข็งแกร่งต่อสู้ควบคุมกับจิตวิญญาณด้านอ่อนแอของเขาเนี่ยจนทำให้เขาเติบโตเป็นพลังงาน Emperor นะคะตอนนี้เขาพร้อมที่จะนะคะ รับภาระอะไรบางสิ่งบางอย่างนะความรู้สึกที่เขาอึดอัดหรือแบกรับความรู้สึกที่เขามีต่อคุณที่เขาอยากจะเจอคุณเขาจะ action นะคะในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะนะหลบหลบหลีกหลีกหรือไม่แสดงออกความรักความรู้สึกสิ่งนี้นะสิ่งที่รอคอยนี้มันจะจบสิ้นไปความเป็นม่ายความผิดหวัง toxic นะคะของชาวธาตุไฟหรือของเขาเองนะคะคนคนนั้นของคุณมันจะจบไปนะคือง่ายๆแหละสิ่งเก่าสิ่งเดิมจะจบไปความไม่ชัดเจนนะคะการแบกรับความรู้สึกหรือเขาหลบหนีหรือหลบหลบหลีกหลีกความรักความสัมพันธ์หรือคุณเป็นเนื้อคู่ที่เขาก็รู้สึกได้แหละว่าการรอคอยใครสักคนมาเนิ่นนานแสนนานเนี่ยก็คือชาวธาตุไฟนั่นเองนะอาจจะมีพลังงานราศีพิจิกลัคนาพิจิกมีราศีเมษลัคนาเมษเข้ามาเพิ่มด้วยนะคะเขาบอกว่าเมื่อเขาเจอคุณนะคะเขาคนนี้ต้องสารภาพรักกับคุณแน่นอนนะคะเขาบอกว่าคุณน่ะเป็นดังดวงนะ The Star นะเป็นแสงสว่างเป็นความชุ่มชื้นเป็นความชุ่มชื่นหัวใจนะคะเขาไม่ได้สนใจอยากจะอยู่คนเดียวเป็นความหวังในคืนมืดมิดนะคะในจิตวิญญาณที่เขามืดมนอนธการนะคะที่เขาเคยผิดหวังเสียใจเรื่องความรักความสัมพันธ์คนแทงข้างหลัง toxic เนี่ยนะเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากอยู่เป็นโสดและตอนนี้นะคะเขาอยากแต่งงานเขาอยากมีคุณเขาอยากมีความรักที่มั่นคงและเขาก็เชื่อมั่นว่าสิ่งนี้ถ้าเขาจะเริ่มต้นทำนะคะในความรักความสัมพันธ์หรือเขามาสารภาพรักกับคุณเนี่ยนะความรักครั้งนี้จะต้องสำเร็จและก็สมหวังนะคะเพื่อนๆเขาจะต้องทำสิ่งนั้นให้ได้นะตอนนี้แปลว่าพลังงานของคนของชาวธาตุไฟเขามีความมั่นใจและเหมือนเขาอยู่ในขั้นตอนที่เยียวยาจิตใจครบถ้วนแล้วเพราะว่า energy ของคุณเมื่อคุณอยู่ใกล้กับเขาหรือได้รู้จักกับเขาเนี่ยนะคุณน่ะเข้ามาเยียวยาและ healing หรือเติมเต็มจิตใจหรือตัวคุณหรือมุมมอง การใช้ชีวิตที่คุณเนี่ยนะมีให้คนคนนี้มองนะคะเพื่อนๆมันก็เลยทำให้เขาอะต้องการมีความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะมันเหมือนว่านะคุณและเขาเนี่ยอาจจะรู้จักทำความรู้จักหรือเรียนรู้กันมานะคะอาจจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเขาไว้วางใจคุณและคุณก็ไว้วางใจเขาให้เกียรติซึ่งกันและกันแต่เขาอาจจะยังไม่ได้ขอคุณเป็นแฟนนะคะ Energy ชาวธาตุไฟนะอันนี้คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงที่เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเพราะว่าคนของคุณเนี่ยนะคะจะ เร็วๆนี้นะคะไม่นานนี้หมอเชื่อว่าเผลอก็อาจจะเป็นวาเลนไทน์นี้หรือเดือนกุมภานี้หรืออะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆมันมีพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเติบโตในเดือนกุมภาพันธ์นะคะช่วงวันอาทิตย์ช่วงเดือนเมษายนหรือช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะมันสามารถเป็นไปได้หมดไม่ว่าคุณจะชมคลิปนี้ช่วงไหนนะเวลาไหนเช้าสายบ่ายเย็นหรือ อาจจะเลยเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้ว เราก็รอเดือนเมษาเดือนพฤศจิกายนนะคะ มันเป็น energy ประมาณนี้ไม่จำกัดกาลเวลานะ คนคนนี้อย่างไรก็ต้องมาสารภาพรักกับคุณแน่นอน เพราะเขาคิดว่าคุณน่ะเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขนะเขาประสบความสำเร็จหรือมี passion มีไอเดียในการทำงานเพื่อให้เขานะคะเขาเรียกว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นเนี่ยเพราะได้แรงบันดาลใจจากคุณนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะคุณเป็นคนที่ปลุกพลังงานที่มันเคยตายไปแล้วอะจิตวิญญาณชีวิตจิตวิญญาณที่ติดอยู่กับใครบางคนที่มันเจ็บปวดเสียใจ ไม่มีพลังงานทำงานไปวันๆเหมือนมนุษย์ซอมบี้เมื่อคุณนะคะ เมื่อเขาได้เจอคุณนะเขานะคะรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นแสงสว่างที่เข้ามาฉายส่องชีวิตเขาให้เขารู้สึกมีความหวัง เขารู้สึกว่าความเจ็บปวดหรือความทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันตัดหายไปจากชีวิตของเขาได้โดยง่ายโดยพลังงาน energy ของคุณที่เหมือนเป็นคนที่เข้าไป healing หรือเยียวยาจิตใจของเขา เขารู้สึกมีความสบายใจมากยิ่งขึ้น ภาระเหนื่อยหนักเนี่ยนะคะ ที่เขาแบกไว้ในความรู้สึกต่างๆ ที่เขาแบกความรักความเจ็บปวดเก่าๆไว้ คุณเป็นคนที่เข้าไปเยียวยาจิตใจเขาอะคุณเปรียบเหมือนเป็นยางลบที่ไปลบสิ่งสกปรกในชีวิตของเขาออกในใจของเขาอะแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าคนนี้แหละ ที่เป็นแสงสว่างนำใจของเขาและเขาเจอคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอะช่างโชคดีที่สุดในโลกใบนี้นะเขา อยากจะเอาความสุขครั้งนี้กลับคืนมาในชีวิตเขาให้ได้นะคะ ชาวธาตุไฟคะเมษนะเมษสิงห์ธนูนะหมอเชื่อเลยนะคะว่า คุณน่ะคนนี้น่าจะเป็นคู่ของคุณที่แท้จริงนะคะ เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ว่าเขาจะ action อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คนของคุณนะ รอนิดหนึ่ง คนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้อยู่ต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ต่างชาติอะไรก็ได้หมดนะคะ ได้ทุกอาชีพนะคะ สาขานะเขารอคอยที่จะเจอคุณ คุณก็รอคอยที่จะเจอเขานะคะ มันเป็นสิ่งนี้นะคะ เอาละค่ะนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ